สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChefLek Official นะคะ วันนี้เล็กมีเมนูน่าอร่อยมานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็นเมนูราดหน้าหมี่กรอบผักรวมค่ะ วันนี้นะคะเราจะทานผักกันแบบจุกๆไปเลยค่ะสำหรับส่วนผสมที่เราทำในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรดีๆนะคะ ที่เล็กจะทำให้คุณผู้ชมสร้างรายได้ได้ด้วย แล้วก็สามารถทำทานเองที่บ้านได้อย่างถูกใจคนในครอบครัวเลยค่ะวันนี้วัตถุดิบเราเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเล็กจะมาสาธิตในการทำน้ำหมักหมูด้วยนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้เนื้อสัตว์ของเราเนี่ยค่ะ มีความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้อร่อยนะคะ เหมือนกับร้านดังๆเขาทำขายเลยค่ะ โอเคค่ะ รับชมส่วนผสมและวิธีการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบในวันนี้นะคะ จะมียอดคะน้า ผักกาดขาว บรอกโคลี แครอท ข้าวโพดอ่อน ในส่วนของหมี่กรอบนะคะ จะมีบะหมี่เหลือง และน้ำมันเมล็ดในปาล์มค่ะ มาดูในส่วนของการหมักเนื้อสัตว์นะคะ วันนี้เล็กใช้เป็นหมูสันนอกหั่นชิ้นค่ะ ตามมาด้วยแป้งมันนะคะ เบกกิ้งโซดา ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำมันรำข้าวค่ะ ไข่ขาว1ฟอง น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี พริกไทยดำป่นค่ะ ในส่วนของแป้งวันนี้เล็กใช้แป้ง2ชนิดนะคะ จะใช้ในส่วนของแป้งมัน แป้งข้าวโพด และน้ำเปล่าค่ะ สำหรับตัวน้ำซอสของเรานะคะ น้ำราดที่เราใช้ในวันนี้มีน้ำเปล่านะคะ เหล้าจีน น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยหรือว่าซอสหอยนางรมนะคะ ตามมาด้วยซอสฝาเขียวค่ะ กระเทียมจีนสับนะคะ เต้าเจี้ยวบดค่ะ และน้ำมันรำข้าวนะคะ โอเคค่ะ ส่วนผสมวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องแยกมาหมักในส่วนของเนื้อสัตว์เพื่อความนุ่มนะคะ คุณผู้ชมเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาหมักในส่วนของเนื้อสัตว์ค่ะ วันนี้เล็กใช้เป็นหมูสันนอกหั่นชิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนผสมนะคะที่เราจะทำการหมักในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมทำตามแบบที่เล็กสาธิตในวันนี้เลยนะคะ รับประกันว่าได้เนื้อสัตว์ที่ออกมานุ่มไม่แข็งกระด้างแน่นอนค่ะ เราจะใส่แป้งมันนะคะลงไป แล้วก็ตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะ สำหรับเบกกิ้งโซดาเนี่ยใส่แค่นิดเดียวตามที่เล็กให้ในสูตรนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะเกินไปไม่ได้ช่วยให้นุ่มนะคะ มันจะทำให้ได้รสเฝื่อนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใส่แค่ที่เล็กบอกในวันนี้เนาะ นิดเดียวก็พอนะคะ ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรมค่ะ พริกไทยดำป่นนะคะ ถ้าเกิดทำให้เด็กๆทานอาจจะไม่ต้องใส่ในส่วนของพริกไทยดำนะคะ เพราะว่ามันจะมีรสเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้ำตาลทรายแดงไม่ฟอกสีเนี่ยค่ะ จะให้รสหวานละมุนกว่าไม่หวานแหลมนะคะ แล้วก็ไข่ขาว1ฟองค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าส่วนผสมที่เล็กใช้ทั้งหมดในวันนี้ก็คือช่วยในส่วนของการทำให้เนื้อสัตว์นุ่มนั่นเองนะคะ แล้วก็ขยำนะคะให้ น้ำซอสทั้งหมดอะค่ะซึมเข้าไปในเนื้อหมูของเรานะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์ค่ะไม่ว่าจะหมักเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวก็ใช้อัตราส่วนที่เล็กให้ในวันนี้เหมือนกันเลยนะคะ จะได้เนื้อสัตว์ที่หมักออกมานุ่มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดจนซอสนะคะ รวมกันเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อหมูของเราแล้วก็จะ พลาสติกแรปไว้แล้วก็นำเข้าตู้เย็น1ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาเล็กแนะนำให้หมักเนื้อสัตว์ไว้1คืนในตู้เย็นนะคะพรุ่งนี้นำออกมาทำอาหารก็จะได้เนื้อสัตว์ที่มีรสนุ่มนั่นเองค่ะ ระหว่างที่เราหมักเนื้อสัตว์นะคะ ตอนนี้เล็กก็จะนำบะหมี่เหลืองมาทอดค่ะ เล็กนำน้ำมันเมล็ดในปาล์มนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนเลยค่ะ บะหมี่นะคะที่เราใช้1พอชั่นก็คือ1ก้อนนะคะ ก่อนที่จะนำลงทอดอะค่ะ เราก็จะต้องคลี่บะหมี่ออกมานะคะ ถ้าเกิดเขามีเศษแป้งติดค่อนข้างเยอะในบางยี่ห้อก็จะต้องเขย่าเศษแป้งออกด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเศษแป้งนี่แหละค่ะที่จะทำให้ตัวน้ำมันของเราไหม้ได้ง่ายนะคะ เช็คง่ายๆนะคะ เราก็จะใส่บะหมี่ลงไปนิดนึงดูว่าเขาพองฟูหรือเปล่าก่อนที่จะลงทอดนะคะ โอเค แบบนี้ค่ะ เช็คง่ายๆเลยว่าแบบนี้ลงทอดได้แล้วนะคะ อย่าลืมคลี่บะหมี่ออกนะคะ แล้วก็ลงทอดได้เลยค่ะ แล้วก็คนนิดหน่อยนะคะ ให้เขากระจายตัว คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กใช้หม้อในการทอดนะคะ แล้วก็เปิดไฟแรง การที่เราใช้หม้อในการทอดบะหมี่แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการบล็อกบะหมี่ให้เขาเป็นทรงกลมนะคะ ก็คือ เป็นไซส์ของหม้อที่เราใช้ทอดนั่นเองค่ะ ถ้าไม่มีหม้อทอดแบบนี้จะใช้ในส่วนของกระทะนะคะ ที่เป็นทรงก้นลึกก็ได้เหมือนกันค่ะ ไฟนะคะใช้ไฟแรงแต่ไม่ร้อนจนกระทั่งควันขึ้นนะคะ ไม่งั้นถ้าเราใส่บะหมี่ลงไปตอนที่น้ำมันควันโขมงเนี่ยมันจะไหม้ก่อนนะคะ โอเคเห็นไหมคะว่าสีสวยเชียวแล้วก็กลับด้านนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็อย่าลืมเตรียมในส่วนของกระดาษซับมันไว้ด้วยนะคะ โอเคก่อนที่เราจะนำขึ้นลดไฟนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทอดในชิ้นต่อไปเนาะเดี๋ยวน้ำมันจะไหม้เอาสีประมาณนี้พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทอดแล้วพักไว้สีเขาจะเข้มขึ้นค่ะเห็นไหมคะว่าเราได้บะหมี่กรอบที่สีสวยทีเดียวค่ะแล้วก็พักไว้แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะโอเคมันมีเศษบะหมี่เราก็ต้องตักขึ้นให้หมดนะคะ มาถึงขั้นตอนในการเตรียมผักกันนะคะ วันนี้เล็กใช้ผักหลายชนิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเล็กอยากให้คุณผู้ชมได้ทานผักแล้วก็วิตามินครบถ้วนแบบนี้ค่ะ ชอบทานผักชนิดอื่นก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ แครอทนะคะ เราก็จะปอกเปลือกออก เล็กจะใช้ตัวขูดเส้นมะละกอนะคะ จะได้เป็นริ้วสวยๆเนาะเวลาที่เราหั่นแครอทออกมาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมจีนสับละเอียดนะคะ และเพื่อความหอมนะคะ เราก็จะต้องนำเต้าเจี้ยวค่ะมาผัดในขั้นตอนนี้เลย ผัดจนได้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวค่ะ และซอสหอยนางรมนะคะ ในการผัดซอสแบบนี้ค่ะ จะทำให้ตัวน้ำราดของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ ลดไฟลงนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวซอสเราจะไหม้ซะก่อนค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ เหล้าจีนยังไม่ใส่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ตอนท้ายสุดเลยค่ะ โอเค ตอนนี้หอมแล้วนะคะ เราก็เร่งแก๊สขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ โอเค ตอนนี้สีสวยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วน้ำราดหน้าไม่มีซีอิ๊วดำเลยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของซอสทั้งหมดที่เราใส่ในวันนี้ค่ะ ก็มากพอที่จะทำให้น้ำราดหน้าสีสวยแล้วนะคะ โอเค วันนี้เรามีผักเนื้อแข็งนะคะ ก็คือในส่วนของแครอทและข้าวโพดอ่อน เล็กจะใส่ในขั้นตอนนี้ลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นผักเนื้อแข็งนะคะ ถ้าเกิดใส่ตอนที่น้ำเดือดแล้วมันจะสุกช้าเนาะ ก็จะใส่ลงไปในขั้นตอนนี้ก่อนเลยค่ะ บรอกโคลีนี่ยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าจริงๆบรอกโคลีเนี่ยสุกง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไว้ใส่ในช่วงท้ายนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเล็กขอปิดฝานะคะ แล้วก็พักในส่วนของ น้ำราดให้เดือดก่อนนะคะ โอเค เนื้อสัตว์อย่าเพิ่งใส่ลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวเนาะ ตั้งน้ำตรงนี้ให้เดือดดีก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยนำเนื้อสัตว์ใส่ลงไปกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำราดของเราก็เดือดดีแล้วนะคะ เปิดฝาออกค่ะ แล้วก็ ใส่ในส่วนของเนื้อหมูที่เราหมักไว้แล้วนะคะ โอเค แล้วก็คนให้เนื้อหมูกระจายตัวกันค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เดือดนะคะ ตอนนี้เล็กจะมาผสมในส่วนของแป้งค่ะ เล็กใช้แป้งมันและแป้งข้าวโพดนะคะ จะได้ความข้นหนืดที่พอดีในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ ก็ผสมลงไปในน้ำแบบนี้ค่ะ แป้งมันแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ โอเค แล้วก็คนส่วนผสมตรงนี้ค่ะ แป้ง2ชนิดแล้วก็น้ำเปล่านะคะ คนให้เข้ากัน โอเค เข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วก็ตัวน้ำราดของเราอะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว เล็กจะใส่ในส่วนของบรอกโคลีลงไปค่ะ ถ้าคุณผู้ชมทำขายนะคะ ในส่วนของผักทั้งหมดนี้ เล็กแนะนำให้ลวกแยกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำขายแล้วต้มเป็นหม้อใหญ่แบบนี้ค่ะ ระหว่างวันที่เราทำขายจะทำให้ตัวของผักของเราอะค่ะ มันจะสุกเกินไปเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทำขายผักลวกแยกเลยนะคะ แต่เนี้ยเล็กทำทานที่บ้านนะคะ ก็เลยใส่ผักลงไปได้พร้อมกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของผักกาดขาวแล้วก็คะน้าเล็กจะใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้จะขอใส่แป้งมันแล้วก็แป้งข้าวโพดลงไปก่อนค่ะ เพราะถ้าใส่ลงไปตอนนี้มันจะคนยากนะคะ ตอนนี้น้ำราดเราเดือดดีแล้วนะคะ ก่อนที่จะใส่แป้งลงไปจะต้องคนส่วนผสมของแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าแป้งเนี่ยเขาจะนอนก้นได้ง่ายค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็อีกมือนึงอย่าลืมคนนะคะ มือนึงเทแป้งอีกมือนึงก็จะต้องคนแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวแป้งเขาจะจับเป็นลิ่มๆนะคะ โอเค นิดเดียว เห็นไหมคะว่าได้น้ำราดที่ออกมาน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเล็กก็จะใส่ในส่วนของคะน้าค่ะ คนอีกนิดนึงนะคะ วิธีการแบบนี้ที่นำทุกอย่างมาต้มรวมกันในหม้อหรือกระทะแบบนี้เหมาะสำหรับที่ทำเสร็จแล้วทานเลยนะคะ ไม่งั้นผักจะสลดเกินไปค่ะ แล้วก็ตามด้วย ผักกาดขาวค่ะ วันนี้เราได้วิตามิน A ถึง Z แน่นอนค่ะ วันนี้เราใส่ผักเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค คนอีกนิดนึง แล้วก็ใส่ในส่วนสุดท้ายของเราเพิ่มความหอมนะคะ ด้วยเหล้าจีนค่ะ โอเค ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็น่าทานด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รับประกันว่าหมูนุ่มสุดๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรา นำไปราดบนหมี่กรอบของเรากันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมทานแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนำหมี่กรอบนะคะ จัดใส่จานแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตักน้ำราดใส่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าน่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็หมูนุ่มสุดๆเลยค่ะ โอเค เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่คุณผู้ชมลองทำดูเนาะ แล้วก็สามารถทานได้พร้อมกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับราดหน้าหมี่กรอบผักรวมของเรานะคะ เรานำเมนูนี้ไปทำทานดูที่บ้านนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ กับเล็กและที่นี่ ChefLek Official นะคะ อย่าลืมติดตามใน EP หน้านะคะ ว่าเล็กจะมีเมนูอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ